วันนี้บ่าวเล้ก็มาทอดหมูกรอบเนาะพี่น้องเนาะ วิธีการทอดหมูกรอบให้สวยงามเนาะ นี่ แดมเลยนะ ทอดเองเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกเขากลับไปเอาไปต้มก่อน ต้มแล้วก็มาเอา ช้อนเขาซับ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 เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ เอาเกลือทาจักหน่อยแล้วก็น้ำส้มสายชูเฮาทาแล้วก็ไปตากแดดไว้เนาะอันนี้บ่าวเล้ตากไว้มื้อหนึ่งกับ ครึ่งมื้อเนาะ มาทอดประมาณสิบนาที มันก็สิออกมาเป็นแบบนี้เนาะแล้วรออีกประมาณอีกสิบนาทีก็ได้แล้วอันนี้บ่าวเล้กลับ กลับข้างเลยเนาะกลับ ปีนแล้ว รอประมาณอีกสิบนาทีแล้วพี่น้องเด้อ นี่ ไล่แล้วน้องพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ไล่แล้วเนาะหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ หน้าตาหมูกรอบบ่าวเล้เนาะทำเองพี่น้องทำเองเฮ็ดเองคือเก่า นี่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่าวเล้ก็สิไป ว่าให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน นี่หน้าตา หน้าตาหมูกรอบของบ่าวเล้เนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุโขสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพอกันกับบ่าวเล้ ลูกแม่ใหญ่สีคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเล้ก็ได้ หมูกรอบแล้วพี่น้องนะฮะนี่ หมูกรอบมาโซ่โซ่ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่หมูกรอบเนาะบ่าวเล้เฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะเด้ เฮ็ดเองเหลืองแอมแทมโรตีกรอบกรอบนอกนุ่มในเด้อพี่น้องเด้อ กินกับน้ำจิ้มเฮาน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องแล้วก็มีผักมีหลายอย่าง บ่าวเล้ลงมือเฮ็ดเองเนาะหมูกรอบนี่ สิพาพี่น้องมากินเนาะพี่น้องเนาะนี่ พอเดินกับพี่ บ่าวเล้กับ จีก่อนนี่จีให้ ผมให้พี่น้องเห็นหน่อยนี่ โอ้ อ่ะ วางก่อนวางสีงามๆจังหน่อย อ่ะนี่แหละเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ นี่ เหลืองแอมแทมเลยพี่น้องเลยนี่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  โอ้ มาจิ้มกับ แจ่วซีฟู้ดเนาะพี่น้องนี่แจ่วซีฟู้ดเท่านี้ ความกรอบมันสิซ้ำใดเนาะลองพี่น้องเนาะ อืม กรอบนอกนุ่มในมันกรอบมันกรอบเนี่ย อืม มักมาฮะ อืม กรอบนอกนุ่มใน ฝีมือบ่าวเล้เองนี่เฮ็ด หมากถั่วพูเฮา อืม ครับครับครับ อืม โอ้ฟังเสียงพี่น้อง คุณ อ่ะ บ่เชื่อ ว่ามันจะกรอบส่ำใด อืม มากระโดนโคกพี่น้องไปเก็บเอามาเว้นอยู่โคก นี่ครับแจว มากระโดนโคก อืม เขาก็น้ำลำ อืม
ยำหนังมันถึงกรอบ
กรอบพี่น้องกรอบเป็นกรอบ นี่ โอ้ พริกสี กรอบนอกนุ่มใน หนังมันกรอบเลย อันนี้บ่าวเล่ไปเลี้ยงเนาะ ขั้นตอนนี้ก็ไปต้มก่อนพี่น้องเลย ไปต้มก่อนต้มมันมันสุก แต่ก็มากเอา เอาเล็กเอาปลายมีดนะปลายมีดน้ำแดงมาเจียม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 มันจนเป็นหูหลายๆพี่น้องเลย เอากับเกลือท่าจักหน่อยไปตากแดดไว้ตากมือนึงเดี๋ยวมาทอด ทอดประมาณสิบนาทีสามนาทีนะก็งามแล้ว อืม กรอบนอกนุ่มใน มาพี่น้อง อันหนังมันก่อนนี่หนังมันกรอบๆนี่ ยำมา บ่าวเล่ก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หมูกรอบเนาะหมูหมูกรอบนี่บ่าวเล่ไปซื้อมาหนึ่งกิโลกับครึ่งกิโลครึ่งเนาะบ่าวเล่มาครับอะไรมาเฮ็ดเอง เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองคือเก่าพี่น้อง <laughs> บ่าวเล่จะได้จบคลิปเพียงนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเล่เด้อถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ กดให้บ่าวเล่เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีบ๊ายบาย